พี่น้อง ทดสอบฝีมือแต่เช้ามันขนาดมื้อนี้ ถืกบ่ โอ้ย โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง <laughs> ว่ามันจะบ่ถืกพี่น้อง โดนอยู่ โดนอยู่ เนี่ยสมควรอยู่ดอก แต้มแรกก็โอเคพี่น้อง สมควรอยู่เนี่ย จับหนึ่งพอดี เอาไปนำ ฮะ เออ เออ แล้วคุมื้อนี้เพิ่นเป็นชายอิสระไปเบิดแล้วเนาะ บ่มีแนวบังเบียดเพิ่นเด้ โอ้ มันตกต่ำอีหลีว่ะ เกือบแม่นขาดตัวนี่ ดึงมาเอางั้น เหลือน้อยเดียวสิขาด เชือกบาด โอ้ อยู่ได้แต่งใหม่ตัวนี่ ขนาดเพื่อบักสูงเลยเด้นี่ เกือบนี่เพื่อละเด้นี่ เพื่อจ้ำท้องเพิ่นละเด้นี่ โอ้ย กบยังบ่ทันเอาออกอยู่ตัวนี้
ตายแล้ว
บ่ บ่ทันตายหรอก บ่ตายง่ายๆ หรอก กบ เอาให้เบิ่งแล้วว่าเจ้าของเอาออกให้เขา เพราะว่าเอาขั่วกบใส่บักฮุ่ง มันคือบ่เห็นบักฮุ่ง คือบ่เห็นกบ เพิ่นมีตั้งแต่พวกอันแกงตลาดเขานะ ก็สิย้ายไปหั่นแล้วน่ะ ฮะ
มันยังบ่ต่อเดียว
ลุ้นๆ กันล่ะ ขึ้นอยู่ทางหุ่นมั้งหั่น เป็นรอยอยู่ทางหุ่น แฮงบ่อันได้เอาอันแว่นมานำ ปลาก็เลยไปก่อน โอ้ย หาเอ้ย เป็นได เอ้า บ่แม่นคืออยู่บ่บัด มาทางเฮาอยู่หรอวะหัวหน้า มาทางเฮาอยู่นี่ เออ มาทางเฮาอยู่นี่ มา มา นาลี มาเอา นาลี คืออยู่นี่ ไปล่ะ มายัง แต่ว่าถืกกามบ่กามบ่ฮู้เลยมันบ่มั่นใจเด้ แล่น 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 <laughs> ไว้โดนบ่ได้ ไว้โดนมันเป็นจังไดล่ะ แล้วตัวมื้อเช้านี่เกือบขาดนะ เหลือน้อยเดียวหนึ่งแหม ตัวย่างอยู่นั่นน่ะ ห่วย ซ้ำบ่ได้กินปลาแล้วเจ้านายเอ้ย <laughs> ซ้ำหวานใจอันเอาบีปลาค่อใหญ่ถิ่มล่ะ เงือดหลาย แค่ลงไปซื้อนี่ ซื้อต้นกระเดาคูเนี่ย เดี๋ยวสิย้อนเชือกลงให้นี่ นะ อย่าเตลิดเด้อล่ะ ดึงขึ้นมาโลด เออ ฟ้าวๆ ดึงเข้ากันมันหลุดมาแล้ว หามันบ่กำ
อู้ ฝีมือ ปลาบ่บาดเจ็บ
เงียดหลายติ ฝีมือล้วนๆ แม่นบ่ ยิงพอบุ่มๆ มาเลย
หัวมันห้อย
ถืกใส่บ่ล่ะ สองแต้ม สองแต้ม เออ
ไปเหยียบ
เกือบต้น เกือบบ่โดนอีกพุ้นต้นน่ะ
เกือบ
เออ มันต้องดัดเครื่องมือใหม่ก่อน
ขึ้นอยู่บนมือนี่
เออ แล้วมดแดงก็สิกัดอยู่บนมือติ
นี่ดูก่อน นี่ดูก่อน
ข้อปวกเบิดล่ะ อ่ะ ปล่อยหั่นละ วางไว้หั่นละ เอาไปได้ล่ะ ไปเอาของดิ โอ้ กูมีของหลาย ว้า เออ ห่วย มันอยู่สูงเลย ฮะ เดี๋ยวเขี่ยมันไป เฮ้ย สงวนลิขสิทธิ์บ่ ผมไม่ไพ่อ่ะ
หัวไฟ
ใบหูอันเท่าฝ่ามือล่ะ กัดดีหลาย มดแดง ปืนคดยังว่า โอ้ย ข้าเบิ่งตั้งแต่อันผาน ย่านผานมันชนเสา ลืมเบิ่งฮอดปลายปืนเจ้าของ ปึ้งงาดเลย เสาเสียงดังปึ้ง โอ้